โทษทีนะ เจ้ารู้ไหมว่าหมอหยางเฉินอยู่ที่ไหน อะ อะไรนะ ไอ้ขยะหยางเฉินเป็นหมองั้นเหรอ น่ะ นี่ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย ข้าอยู่ที่นี่ ท่านมาหาข้าหรือ หมอลี่ไถยี่ เอ๊ะ คารวะ หมอหยางเฉิน ท่านเป็นหมอ เหตุใดท่านถึงมาที่นี่กัน แล้วทำไมสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ข้ามาที่นี่เพราะมีเรื่องจะคุยกับอาจารย์หยางเฉิน แล้วท่านล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยิ่งนี้เอง ข้าก็มาขอคำปรึกษาจากหมอหยางเฉินเช่นกัน ณ ห้องโถงอื่น เจ้ามีหลานที่ดีจริงๆ เป็นโชคที่ยิ่งใหญ่นักที่ตระกูลของเรามีคนอย่างเขาตั้งแต่อายุยังน้อย ขอบคุณสำหรับคำชมของท่านผู้เฒ่า ข้าล่ะสงสัยจริงๆว่าทำไมหยางเฉินถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ ทำไมพี่ใหญ่ถึงไม่เคยบอกข้าเลยนะ ทุกท่าน ข้ายินดีต้อนรับและขอบคุณที่ทุกท่านสละเวลามาวันนี้ ณ ตอนนี้ข้าขอประกาศว่าการประลองจะเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการ หยางเฉินเจ้าจะต้องเสียใจ เอ๊ะ วันนี้ข้าจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น ไม่ว่าเจ้าจะฝึกมาหนักแค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์ต่อหน้าข้า ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ารออะไรอยู่ ลงมาเดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆหนุ่มน้อย ผู้เข้าร่วมการประลองจะต้องประลองกันตามระดับ ถ้าเจ้าเชิญให้ผู้อื่นที่ไม่ได้อยู่ตามลำดับ แน่นอนว่ามันจะละเมิดกฎที่กำหนดไว้ โปรดอดใจรอก่อน หนวกหูน่าไอ้แก่ อ้า ข้าเป็นถึงหมายเลขหนึ่งในตระกูลรี่ ทำไมข้าต้องทำตามกฎนี้ด้วย รี่หลิง เจ้าจะผยองเกินไปแล้ว ข้าขอให้เจ้าหยุดการกระทำของเจ้าเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องหรอก ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็รู้ว่าเขาเป็นเด็กที่มีความสามารถ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เขาจะหยิ่งผยองเช่นนี้ ในความคิดเห็นของข้า การเปลี่ยนกฎนี้มันจะทำให้ผู้เข้าร่วมการประลองคนอื่นมีสิทธิ์ที่จะท้าประลองกับใครก็ได้ อาจารย์หลิวกับหมอลี่ไทยี่ก็อยู่ที่นี่ มันยิ่งทำให้ตระกูลเราอับอายมากขึ้นนะ หยางเฉิน ไอ้ขี้ขลาด เจ้าไม่กล้าประลองกับข้าสินะ เท่าที่ข้ารู้มีแต่ลี่หลิงเท่านั้นที่มีความสามารถเพียงคนเดียวในตระกูลลี่ แล้วหยางเฉินก็เป็นหนุ่มในนักเรียนสถาบันเทียนฉิง แม้ว่าสถาบันจะมีชื่อเสียง แต่ถ้าไม่มีความสามารถก็ขยะดีๆนี่เอง ใช่แล้ว ถึงแม้ว่าหยางเฉินจะได้รับความเคารพจากอาจารย์หลิวและหมอรี่ แต่ถ้าไม่มีความสามารถก็ขยะเท่านั้นแหละ ถ้าผู้เฒ่าตระกูลรี่เปลี่ยนกฎการประลองมันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม นี่มันต่อหน้าอาจารย์หลิวกับหมอรี่เลยนะ เฮ้ ดูเหมือนเจ้าอยากจะลองดีกับข้าสินะ งั้นข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เจ้าก็แล้วกัน หมอเฉินท่านไม่ต้องตกลงรับคำท้าก็ได้ ใช่แล้ว อาจารย์เฉิน หืม พวกท่านไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวพวกเราค่อยสนทนากันหลังจากจบการประลองนี้ก็ได้ อะแฮ่ม ผู้ชายที่ชื่อลี่หลิงนี้ไม่เพียงแต่มีความสามารถ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ระดับสี่ ข้าเกรงว่าท่านจะอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีนัก ข้าก็คิดเช่นนั้น แม้ว่าอาจารย์เฉินจะเก่งในด้านการเล่นแร่แปรธาตุ แต่ท่านคงไม่เก่งเรื่องการต่อสู้ด้วยใช่ไหม ข้าว่ามันจะอันตรายเกินไปสำหรับท่าน ฮ่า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  งั้นเรามาพนันกันไหมล่ะ ถ้าข้าแพ้เงินในถุงนี่จะเป็นของพวกท่าน แต่ถ้าข้าชนะ พวกท่านต้องมอบเงินในถุงให้กับข้าเช่นกัน งั้นท่านเก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน เอ๊ะ จำเอาไว้นะ ถ้าข้าชนะ พวกท่านแต่ละคนจะต้องมอบถุงเงินให้ข้าคนละหนึ่งถุง อย่าปฏิเสธข้าเชียวล่ะ ข้าละเดาใจอาจารย์เฉินยากจริงๆ งั้นเราก็รอดูผลการประลองกันเถอะ หมอเฉินนี่ทำตัวสบายจริงๆนะ ถึงมั่นใจกล้าเล่นพนัน เงินในถุงนี่ ข้าพูดอะไรไม่ออกจริงๆ หยางเฉิน ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าจะกล้าลงมาจริงๆ พูดมากน่ะ รีบเริ่มกันเถอะ ข้ารู้ว่าเจ้าแกล้งทำเป็นแข็งแกร่ง แต่มันถึงเวลาแล้วที่ข้าจะสอนบทเรียนให้กับเจ้า แล้วต้องมาคุกเข่าต่อหน้าข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้า รับนี่ไป หมัดดาวตก ย่อ ไอ้ขยะเป็นยังไงล่ะ ถึงกับไม่มีเวลาหลบการโจมตีของลี่หลิง ฮ่าฮ่าฮ่า หลานข้า ข้าเกรงว่าเจ้าจะ เขาโดนหมัดของลี่หลิงเข้าไปเต็มๆ ไอ้ขยะหยางเฉินมันจะไม่ตายเอาหรอกใช่ไหม ข้ารู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุของเขาเป็นแค่ของราคาถูก และในความเป็นจริงในโลกนี้จะต้องยืนหยัดด้วยความแข็งแกร่งเท่านั้น ใช่แล้ว หากไม่มีความแข็งแกร่งก็จะเหลือแต่กระดูก หมัดนี่มันสามารถทำลายเส้นพลังของเจ้าได้ งั้นเหรอ แต่ข้าว่ามันไม่น่าใช่นะ เอ๊ะ เป็นไปไม่ได้ นี่คือความสามารถทั้งหมดของเจ้าแล้วเหรอ หลังจากลี่หลิงทำการโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้ หมอเฉินก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลย ดูเหมือนว่าข่าวลือที่ลี่หลิงมีความสามารถก็เป็นเพียงแค่เรื่องโกหกสินะ แต่ข้าคิดว่า เด็กที่ชื่อลี่หลิงนั่น เขาได้รวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่หมัดนั่นแล้ว แต่ข้าอยากรู้เกี่ยวกับอาจารย์เฉิน หรือว่าอาจารย์เฉินจะแข็งแกร่งเกินไป เป็นเช่นนี้ได้ยังไงกัน หลานข้า เจ้ายอดเยี่ยมมากเลย ชิ นี่มันก็แค่อุ่นเครื่องเท่านั้น ต่อไปนี้ข้าจะเอาจริงแล้ว ไอ้ขยะเตรียมตัวให้ดี ข้าจะแสดงการโจมตีที่แข็งแกร่งที่แท้จริงของข้าให้ดู จริงเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าไม่พอใจงั้นเหรอที่เจ้าถูกเรียกว่าไอ้ขยะ มันถูกต้องแล้วที่ครอบครัวของเจ้าเป็นเพียงแค่ขยะทั้งชีวิตของแก และพ่อของแกจะต้องกลายมาเป็นขี้ข้าให้กับตระกูลของข้าชั่วชีวิต ฮ่าฮ่าฮ่า แน่นอนว่าตระกูลของข้าจะเลี้ยงพวกเจ้าให้เหมือนกับสุนัขเอง เมื่อกี้เจ้าพูดว่าไงนะ ไอ้ขยะหยางเฉินนี่มันเป็นชะตากรรมของเจ้า สุดท้ายแล้วเจ้าก็ไม่แข็งแกร่งสู้ข้าได้ ไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะต้องเสียใจและคุกเข่าขออภัยจากข้า คนอย่างเจ้ากล้ามาดูถูกข้าและครอบครัวของข้า ตายซะเถอะ ฮึ อย่า ปะ เป็นไปไม่ได้ นี่มันวิชาระดับห้า อา ลูกพ่อ <coughs> ไอ้ขยะ เจ้ากล้าทำร้ายข้าเหรอ ลี่หลิง ตอนนี้เจ้ารู้ถึงพลังของเจ้าเองแล้วใช่ไหม ข้าหวังว่าการโจมตีในครั้งนี้จะทำให้เจ้าลืมตาตื่นขึ้นมานะ ต่อไปเจ้าจงไม่มาดูถูกข้าและครอบครัวของข้าแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเจ้ายังกล้าทำอีกต่อไป ข้าจะทำให้เจ้าตายทั้งเป็น จำสิ่งที่ข้าพูดตอนนี้ให้ดี ลี่หลิง ลูกพ่อ เจ้าเจ็บมากไหม?